สวัสดีนะครับอาร์ตนะครับเจ้าของเพจนะครับแบรนด์ในมือ2ไซส์ใหญ่ 40-45 นะครับวันนี้ก็ มานะฮะรีวิวสินค้าที่เราได้ขายออกไปนะครับซึ่งน่าจะขายไปแล้วก่อนที่คลิปนี้จะได้ออก run ออกมานะฮะอันนี้ก็คือถ่ายไว้เก็บเป็นโปรไฟล์ไว้เฉยๆนะครับ วันนี้เรามากับรองเท้า Valentino นะฮะที่ลงขายไปมี2สีนะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นสีน้ำตาลนะฮะเพราะสีดำเนี่ยเราได้ทำลงไปแล้วนะครับครั้งก่อนเนี่ยคือเราเคยทำสีดำลงไปแล้วนะครับเป็น Rockrunner นะครับเป็นตัว แบบ camo นะฮะเป็น sneaker นะครับแต่ว่า เป็นตัวหนังทั้งตัวแล้วก็เป็นหมุดนะฮะซึ่งคู่นี้มีความพิเศษยังไงคู่นี้เราว่ามีความพิเศษตรงว่าเราว่าหนังมันดีมาก ซีรีส์นี้เราว่าหนังดีมากๆนะครับคือ open หรืออะไรอย่างเงี้ยเราว่าหนังมันดีสู้ตัวนี้ไม่ได้ตัวนี้ที่เอามาก็คือสภาพมันก็ประมาณนี้นะครับมีหมุดหลุดตัวหนึ่ง นะฮะหมุดหลุดตัวหนึ่งด้านในแต่ก็ถ้าตอนใส่มันก็ไม่มีใครเห็นและสีเนี้ยใส่สวยมากซึ่งจริงๆอ่ะกำลังภาวนาว่าสีดำอ่ะให้มันออกเถอะตัวนี้จะเก็บแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ตัวนี้ก็ไม่รอดนะครับตัวนี้ก็โดนเอาออกไปนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ดีใจด้วยกับคนที่ได้ไปนะครับตัวนี้ราคาปล่อยแบบ คือ พี่ที่รู้ต้นทุนก็คงจะต้องร้องเฮี้ยนะฮะเพราะว่า มันแทบมันไม่มีกำไรเลยเอาง่ายๆว่ามันไม่ได้มีกำไรเลยแต่ปล่อยไปให้คนที่ได้ใส่เอาไปใส่แล้วกันเพราะว่าสวยมากดูดิสวยมากจริงนะฮะเดี๋ยวรีวิวให้ดูนะครับอันนี้รีวิวกันไปแบบเร็วๆอ่ะปึ๊บนะฮะหนังทั้งตัวนะครับหนังทั้งตัวละ 30,000 กว่าบาทนะครับในช็อปนะฮะของแท้นะครับ นะฮะหนังทั้งตัวหนังหมดเลยนะครับข้างในก็เหมือนเดิมนะ soft ก็ปกติเนาะสีนี้แล้วก็ อ่ะปั๊มเลขตอกหมุดนะครับแท้ 100% ล้านเปอร์เซ็นต์น้องที่ซื้อยังถามว่ามันแท้ไหมพี่อาร์ตอะไรอย่างเงี้ยมึงจะถามอีกเราจะถามอีกเหรออ่ะนะครับอันนี้อีกข้างหนึ่งนะฮะมากันแบบไวๆเร็วๆนะครับเพราะว่าเป็นการรีวิวสินค้าที่เราได้ปล่อยออกไปแล้วนะครับซึ่งจริงๆอ่ะรุ่นนี้มันก็ได้รีวิวไว้อยู่แล้วแหละข้างหลังก็มีนิดนึงก็มีส้นแบบ นิดนึงแต่ว่าใส่อ่ะพอแค่นี้แหละรู้เรื่อง เนาะเนี่ย 30,000 กว่าบาทนะครับในช็อปนะก็คือซีรีส์เนี่ยจะหมดไปแล้วก็แล้วแต่ก็ไม่แน่ใจนะฮะ เหมือนเดิมก็ดูเห็นไหม Valentino 40 41นะ โค้งตรงยางตรงนี้ที่มี11หมุดทั้งหมดเนี่ยมันจะทับอยู่กับเส้นประมาณทับจะเกือบทับเส้นนะครับนี่คือง่ายๆกับหลักการดู Valentino ถ้า42 43ก็ขยับขยับมานะฮะ อันนี้แบบดูกันง่ายๆเลยนะครับ นะสำหรับ Valentino อันนี้ก็แค่หลุดตรงนี้เอาจริงๆมันมองผ่านๆมันไม่เห็นเลยแต่ว่าก็แจ้งว่ามันหลุดนะครับแล้วก็มี ไม่ได้เก็บสีแน่นอนอันนี้คือหนังปกติหนังธรรมชาติหนังดีมากดูนะ อันนี้คือไม่ได้โมนะอันนี้คือเรื่องจริงนะว่าหนังมันสวยมากจริงๆเว้ย ป้าย Valentino นะครับ นะ V แล้วก็0นะติดขอบติดขอบเนาะนั่นแหละ แบรนด์สแตมเหมือนเดิมพื้นนะครับพื้นใช้ได้อีกยาวฮะบอกเลยว่าใครได้ตัวนี้ไปคุ้มมากคือเราก็พยายามต่อจากอันนั้นให้มันได้ต่ำกว่านี้แต่มันก็ไม่ได้ต่ำกว่านี้แล้วนั่นคือราคาต้นทุนแล้วนะครับจำกันเอาไว้นะฮะว่าคู่เนี้ยราคาต้นทุนเลยนะและไอ้ล็อตที่ปล่อยเนี่ยปล่อยล็อตเนี้ยที่ผ่านมาเนี่ยคือราคาแบ่งปันมากใครได้ไปถือว่าโชคดีมากไม่ได้บวกอะไรเยอะแยะเลยนะฮะ ก็มาเท่านี้แล้วกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์พวกคลิปที่เป็นทั้งรีวิวสินค้าหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดแบบอันไหนไม่ได้ขายแล้วทำก่อนก็จะลง description ไว้ซึ่งจะได้ไปตามซื้อได้นะฮะจะได้ไม่ต้องมาบ่นกันว่าโอ๊ยไม่ทันเลยโอ๊ยไม่ได้อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือ เสียใจด้วยจริงๆคือเพจเนี่ยเป็นสิ่งที่เราทำให้ แบ่งปันมากที่สุดแล้วแต่บางทีเพจเนี่ยก็งงๆว่าไม่ซื้อกันทั้งๆที่คนข้างนอกเนี่ยกรีดร้องมากนะครับว่า แต่ละตัวมันแบบ มากนะก็โอเควันนี้ก็ลาไปด้วยตัวนี้นะกันนะครับเดี๋ยวจะเอาไปส่งแล้วนะฮะรอบนี้นะครับทั้งหมดนะครับโอเควันนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ